ก็จะได้เรียนเชิญท่านผู้บริหารนะครับ
เป็นอย่างสูงนะคะจากท่านนายกเทศมนตรีเมืองลัดหลวงท่านโสภามีสำริดนะคะนายกเทศมนตรีเมืองลัดหลวง
ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่เคารพนะคะเรียนคณะผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขและคณะผู้ติดตามขอสวัสดีไปยังอสมของอำเภอพระประแดงนะคะทุกทุกท่านนะคะเทศบาลเมืองลาดหลวงยินดีต้อนรับนะคะตอนแรกพี่อู๊ดบอกแปดร้อยท่านเราก็ยินดีนะคะแล้ว
ขอเสียงตบมือให้กับนางรำทั้งสามสิบท่านเลยครับ เรวดีรัศมิทัศน์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในนามของผู้จัดงาน ขอขอบพระคุณท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน วันอสมแห่งชาติอำเภอพระประแดงในวันนี้ การปฏิบัติงานเชิงรุกใกล้ชิดประชาชน เป็นผู้เสียสละมีจิตอาสาโดยไม่หวังผลตอบแทนทำงานเชื่อมประสานระหว่างเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆกับประชาชนและองค์กร ในชุมชน และมีผลงานที่โดดเด่นเชิงประจักษ์ เป็นที่ยอมรับแก่สังคม และเนื่องจากวันที่ ยี่สิบ มีนาของทุกปี คณะรัฐมนตรีได้กำหนดให้เป็นวันอสมแห่งชาติ การครั้งนี้ชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขอำเภอพระประแดงได้ร่วมมือร่วมใจกันจัดขึ้นปี ยี่สิบ ปี และ สามสิบ ปีตามลำดับ
ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ ท่านนายกเทศมนตรีเมืองลาดหลวงผู้บริหารสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสาธารณสุขอำเภอพระประแดงและพี่น้องอสมทุกท่านนะคะและวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะคะจากท่านประธานอาสาสมัครแห่งประเทศไทยนะคะท่านจำรัสคำรอดประธาน อาสาสมัคร ของพี่น้องเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยท่านจะเห็นได้ว่าเราทราบข่าวดีว่ามติครม.นะคะ ผ่านให้ เงินค่าป่วยการพี่น้องอสมและอสมสทั้งประเทศจาก หนึ่งพัน บาทเป็น สองพัน บาทนะคะ อยากได้ไหมคะ
นะคะ จริงๆแล้ว
ท่านที่ปรึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านเรวดีรัศมิทัศน์ ท่านจำรัสคำรอดท่านประธานอาสาสมัครสาธารณสุขระดับประเทศ ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองลาดหลวง ท่านหัวหน้ากลุ่มงานพัฒนาคุณภาพรูปแบบบริการ ท่านสาธารณสุขอำเภอพระประแดง ท่านประธาน อาสาสมัครสาธารณสุขอำเภอพระประแดงและท่านประธาน อาสาสมัครสาธารณสุขทุกตำบลตลอดถึงบุคลากร ทางสาธารณสุขพี่น้องอสม ในห้องประชุมนี้ที่เคารพรักทุกท่านครับ กระผมนายธงชัยวิเศษบุภา ตอนนี้ได้รับมอบหมายจากท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการซึ่งท่านติดภารกิจ เดินสายอยู่ทางภาคเหนือครับพวกเราเองด้วยความว่าเป็นสายเลือดของสาธารณสุข ทำงานร่วมกัน
ค่ะขอกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านธงชัยวิเศษบุภา
ก็ได้รับเกียรติจากท่านที่ปรึกษานะครับได้ ให้มาพบปะกับพี่น้องสมนะพระประแดงนะครับก็ต้องต้องบอกว่าก็พยายามเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างว่าทำอย่างไร
โตคุณนิพาสนธินุช งานปรบมือค่ะให้กับทุกท่านเลยค่ะ เยี่ยมยอดยังไม่เสร็จสิ้นพิธีการนะคะ เพียงเป็นระเบียบเรียบร้อยของอสมอำเภอ
ปาริสาปันเทิง คุณนาผู้สายสุทธินุชค่ะ คุณนิพาพรไพรชิต คุณอรพันธ์